ครับสวัสดีครับก็ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ อ่านี่ครับก็คลิปนี้ เงียบต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมถ่ายรถไถไอ้เรื่อง โมเล่ตัวหลังเนาะ ตัวนี้ผม พอดีผมลองเอาตัวนี้ครับนี่ผมทดลองดูแต่ว่ามันไม่ติดนะครับหรือว่าคาบูมันพังหรือเปล่านะครับนี่ แต่ว่าไอ้คาบูเลื่อยยนต์กับ กับเครื่องไอ้คาบูมอไซค์มันคนละระบบกันเนาะแต่ผมเอาลองมาใส่เอาน้ำมันหยอดมาติดอยู่นะติดเร่งได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ดูดน้ำมันนะครับมันไม่ดูดน้ำมันเพราะว่าไอ้ ไอ้ คาบูเลื่อยยนต์นี่มันเป็นระบบดูดนะครับมันเป็นระบบดูดนะครับ แต่ว่า ไอ้คาบูมอไซค์นี่ก็มันจะเป็นแบบไหนหรือว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไม่มีความรู้เรื่อง เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับนี่แต่ว่าผมลองเอาคาบูเลื่อยยนต์ตัวนี้เป็นเป็นคาบูของ ห้าพันสอง นะครับเป็นเลื่อยเลื่อยยนต์ค่า ห้าพันสอง เดี๋ยวผมจะหงายให้ดู อันนี้ครับผมใส่ไปแบบนี้เลยผมเอาท่อ พี วี ซี ต่อขึ้นมานะครับต่อขึ้นมา แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นะครับแต่ว่าตัวนี้มัน มันไม่ได้ใช้แรงแรงอัดอากาศเอ้ยแรงแรงลมจาก จากตรงนี้ขึ้นมาหาคาบูแล้วก็ ดูดน้ำมันลงไปนะครับตัวนี้คือ มันจะมีสาย ที่ต่อมาจากเครื่องนะครับนี่นี่ที่ที่ที่ต่อเอาลมเอาเอาลมจากเครื่องนะ เอาลมจากเครื่องแล้วก็มา มาดันผ้าปั๊มนะครับ นี่ครับก็ มันจะมีผ้าปั๊มอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับอยู่ข้างในนี้มันจะเป็นผ้าปั๊มแบบยังไงล่ะ คือ ไอ คือลมเป่าเข้าไป แล้วตอนลูกตอนตอนลูกสูบมันวิ่งวิ่งลงนี่ครับพอลูกสูบวิ่งลงปุ๊บ ไอ้ผ้าปั๊มมันปิดอะไรประมาณนี้นะครับเหมือน ยังไงล่ะถ้าเปรียบเทียบไปก็ เหมือนที่หัวหัวกะโหลกนะครับหัวหัวกะโหลกที่ ที่เขา ต่อกับเครื่องสูบน้ำนะครับก็ก็มันจะลักษณะอะไรประมาณนั้นนะครับคล้ายๆนั่นแหละ แต่เป็นผ้าปั๊มข้างในนี่ครับเขาเรียกเรียกว่าผ้าปั๊มนะครับตัวนี้เป็นคาบูของเลื่อยยนต์ห้าพันสอง ก็ตัวนี้เป็นสาย สายดูดเป่าดูดเป่ามันจะ ตามตามจังหวะของลูกสูบนะครับตามจังหวะของลูกสูบนี่ ก็เป่าเข้าไปแล้วก็ดูดเป่าดูดเป่าดูดแบบ ไปเรื่อยนะครับปิดเปิดปิดเปิดอะไรประมาณนะครับ แล้วก็รูนี้ก็เป็นรูที่ต่อลงไป ต่อต่อจากสายตรงนี้ลงไปหาถังนะครับหาถัง ก็มันจะดูดน้ำมันขึ้นมาแบบเป็นจังหวะนะครับตามตามจังหวะของลูกสูบโยกนี่แหละครับลูกสูบโยกทีนึงมันก็ดูดขึ้นมาดูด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 ขึ้นมา เป็นจังหวะจังหวะนะครับก็เข้าไปในคาบูตัวนี้คือผมพูดถึงที่มันอยู่ในเลื่อยยนต์นะ ตัวนี้คือผมพูดถึงที่มันอยู่ในเลื่อยยนต์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นคาบูห้าพันสองร้อยนะครับ ก็ถ้าถ้าเป็นคาบูของ สามพันแปด มันจะไม่มีสายให้ต่อตัวนี้นะครับมันจะเจาะ เจาะไปที่หน้าแปลนเจาะไปหาตัวเครื่องโดยตรงเลยนะครับมันจะเจาะไปเลยนะครับ นี่ครับแต่ตัวนี้เป็นของ ห้าพันสองร้อย มันจะมีสาย แยกต่างหากนะครับนี่ อันนี้ครับผมหาวิธี ทำให้มันติดไม่ได้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับนี่มันถึงจะจะติดได้เนาะใครใครมีความรู้เรื่องนี้ก็แนะนำหน่อยนะครับว่า ทำยังไงให้มันถึงจะ เอาใส่ได้ แต่ว่า มันมันได้นะครับผมลองเอาน้ำมันกรอกตรงนี้แล้วแล้วก็ นี่ครับผมเอา น้ำมันใส่ขวดตรงนี้แล้วก็ใส่สาย แล้วก็ให้มันหยดลงตรงนี้เลยครับนี่ นี่เอาหยดเข้าตรงนี้เลย แล้วผมเร่งมันเร่งนะครับเร่งเร่งตามมืออยู่ แต่ว่ามันเร่งได้ไม่เต็มที่เพราะว่าน้ำมันตัวนี้มันไม่ได้ลงตาม ตามตามเครื่องดูดเนาะมันมันแค่หยดหยดใส่เฉยๆนะครับมันก็ติดอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้นะครับมันเร่งเร่งพอเร่งปุ๊บมันก็จะดับนะครับ อันนี้ครับก็ใครมีความรู้แนะนำหน่อยนะครับว่าเอาคาบูตัวนี้ใส่ยังไง นะครับ ตัวนี้คือผมทดลองนะครับนี่ ผมทดลองเขามีแต่เอา จากรถคาบูเล็กเขาจะเอาคาบูใหญ่มาใส่เนาะตัวนี้ผมแหวกแนวเลย จากคาบูใหญ่ผมจะใส่คาบูเล็ก <laughs> เจ้าเจ้าแหวกแนวนะครับเจ้าแหวกแนว <laughs> ชอบทำอะไรไม่เหมือนใครนะครับนี่ นี่ครับตัวนี้คือผมลองไปแล้วมันมันติดได้นะครับติดได้ ติดเครื่องได้นะครับแต่ว่า แต่ว่าเร่งไม่ได้นะครับเร่งไม่ได้ นี่ครับก็ใครมีวิธีก็แนะนำได้นะครับว่ามันใส่ด้วยกันได้ไหมไอ้คาบูเลื่อยยนต์กับ เครื่องเครื่องโซนิกเนาะตัวนี้เป็นเครื่องโซนิกนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องระบายความร้อนนะครับนี่เครื่องตัวนี้ ที่ผมเคย ก็ตัวนี้ที่ผมรื้อมานี่ คือมันเครื่องมันมีปัญหาจุกจิกเนาะ ตั้งแต่มันอยู่ในรถมอไซค์นะครับมันมีปัญหาจุกจิก ซ่อมหมดเป็นหมื่นแล้วก็ซ่อมไม่ขึ้นนะครับไปหาช่าง หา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 ช่างหลายสำนักแล้ว นะครับก็ ปรากฏว่ามันมีปัญหาเหมือนเดิมนะครับก็เลย สรุปผมก็เลยเอาออกเลยคือไม่ไม่ใช้เลยนะครับนี่ก็เลยถอดมาทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะทำเครื่องสูบน้ำนะครับ นะครับเห็นตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้คือรูต่อไอ้แท่นปั๊มเพลาลอยนะครับ นี่ครับก็ตัวนี้ก็ต่อได้เลยเอาเพลาปั๊มเพลาลอยมาใส่ก็ สูบน้ำได้เลยแต่ว่าตอนนี้เครื่องมัน มันมีปัญหาเรื่องระบายความร้อนนี่ครับนี่ความร้อนมันไม่ทัน นะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเอาไปสูบน้ำเนาะถ้าไปสูบน้ำนี่มันจะระบายทันแน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมจะถอดสายพวกนี้ออกผมจะต่อ ต่อจาก ปั๊มน้ำนะครับเอาเข้าเครื่องเลยนะครับถ้าสมมุติว่าในกรณีที่สูบน้ำตลอดนะครับแต่ว่าตัวนี้คือ มันกินน้ำมันนะครับ เอาตรงๆเลยคือมันกินน้ำมันนะครับ เพราะว่าเครื่องโซนิกนี่ โอ้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องน้ำมันครับลิตรหนึ่งนี่นั่งนั่งรอได้เลยนะครับลิตรหนึ่งนี่ <laughs> แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับ ตัวนี้คือผมทดลองนะครับนี่ ก็ อยากให้มันใช้ได้เนาะอยากให้มันใช้ได้ แต่ว่าทำไม่เป็นไม่เก่งเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นช่องอะไรนะช่อง รื้อได้ซ่อมไม่ได้เนี่ยผมผมมั่นใจว่า พี่เขาทำได้แน่นะครับพี่เขาทำได้แน่นอนเพราะว่า ช่องช่องนั้นนะโอ้เขาเก่งเรื่องนี้นะครับเก่งเรื่องนี้สุดยอดเลยนะครับผมนับถือเลยนะครับเพราะว่าเก่งมากนะครับ ครับแต่ว่าผมไม่เก่งเรื่องนี้นะครับแต่ว่าอยากอยากทำ <laughs> ไม่เก่งเรื่องนี้แต่ว่าอยากอยากอยากจะทำได้นะครับนี่ แต่ว่าก็ขอข้อแนะนำจากใครที่เคยทำนะหรือว่ามันทำไม่ได้ก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะนะครับ ว่าใครที่รู้ว่ามันมันใส่ด้วยกันไม่ได้มันคนละระบบนะครับก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับทีนี้ผมลองแล้วมันมันติดเครื่องได้อยู่แต่มันเร่งไม่ได้นะครับ นะครับมันเร่งมันก็ดับสงสัยมันเล็กมั้ง นะครับสงสัยมันเล็กมันปล่อยน้ำมันไม่ทันอะไรประมาณนี้มั้งครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามา นี่ครับ จะว่าลองก็ไม่ใช่เนาะจะว่ามาลองก็ไม่ละเอยยังไม่ได้ลองเลยครับนี่ <laughs> แต่ว่าผมเอ้ยว่าลองก็ได้ครับว่าลองอะแต่ผมลองไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะผมแค่ลอง คนเดียว แต่ตัวนี้คือ ที่ผมลองวันนั้นนะมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วครับนานแล้วนี่ครับ ผมก็ไม่ได้ติดเครื่องเลยหลายวันนี่ครับนี่น้ำเข้าแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ ก็วางไว้ตากฝนนะครับเครื่องวางไว้ตากฝน อันนี้ครับหัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับนี่ เครื่องตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีครับนี่หรือว่า ตัดลูกสูบออกหรือเปล่าครับนี่ เอาลูกสูบออก เอามอเตอร์มาใส่แล้วก็สร้างเป็นรถหรือเปล่า จะดีหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็ไม่มีงบอีกเนาะ <laughs> ลำบากเรื่องงบอีกแล้ว <laughs> สรุปว่าทำทำอะไรไม่ได้ครับช่วงนี้เพราะว่าไอ เป็นโควิดเนาะก็ไปทำงานอะไรก็ไม่ได้นะครับเงินก็ไม่มีแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็ผมมาทำแท่นเครื่องว่าจะทำเป็นเครื่องสูบน้ำเลยนะครับนี่ ก็ปรากฏว่าเติมน้ำมันลงไปลิตรหนึ่งสูบน้ำยัง น้ำลดลงไปยังไม่ได้ถึงครึ่งสาเลยครับ เรียบร้อยนะครับ เอ้ยอย่าอย่าว่าครึ่งสาเลย คือนั่งรอได้เลยนะครับนั่งรอแป๊บเดียวนะครับหมด <laughs> ก็เลยเอาทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่ ความร้อนก็ขึ้นอีกครับนี่ความร้อนนี่ติดเครื่องปุ๊บนี่ เหมือนเครื่องจะไหม้เลยครับหม้อน้ำไม่เดินน้ำไม่เดินหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ไอ้ตรงนี้นะครับนี่นี่ ตรงนี้ก็มันเป็นเหมือนเหมือนหัวกะโหลกที่เขาใช้สูบน้ำเนาะข้างใน ผมลื้อออกมาดูแล้วมันเหมือนกันเลย มันเป็นคล้ายๆแบบว่าน้ำดันขึ้นมาแล้วก็มาดันเปิด แต่พอน้ำจะย้อนกลับมันย้อนกลับไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้แต่ผมผมลื้อดูข้างในแล้วมันมันเหมือนเลยมันเหมือนกันเลยนะครับนี่ หรือว่ามันเป็นไอตัววัดความร้อนหรือเปล่า หรือว่าเป็นไอ ตรงเซ็นเซอร์วัดความร้อน น่าจะใช่นะครับ หรือว่ายังไงนะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูเครื่องที่ เอา คาบูเลื่อยยนต์ใส่นะครับ ก็อยากให้มันติดเครื่องได้นี่ครับนี่ ก็ปรากฏว่าลองไปแล้วหน่อยนึงมันติดอยู่ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้นะครับ โอเคครับก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม คลิปนี้ให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเนาะครับ ช่วงนี้ นะครับ ก็ถ่าย อะไรแบบเล่นๆไปประมาณนี้แหละครับ นี่ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ